โครงการหลักสูตรรักเชียงใหม่ ก็คืออยากให้คนเชียงใหม่รู้เรื่องเชียงใหม่ ภายใต้ปณิธาน หนึ่ง รักวัฒนธรรม สอง ทันการเปลี่ยนแปลง สาม แสวงสัมมาชีพ อันนี้เป็นปณิธานหลักของเราเลย เชียงใหม่เป็นเมืองประวัติศาสตร์ เป็นเมืองแห่งศิลปะประเพณี มีพี่น้องในเชียงใหม่ที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเยอะแยะ บางทีเขาไม่ได้จบการศึกษาอะไรหรอกครับ แต่เขามีความเชี่ยวชาญอะไรต่างๆ เรื่องอะไรต่างๆ เพราะนั้นเ, เรื่องต่างๆพวกนี้เนี่ยเราสำรวจดูแล้วว่าเด็กเชียงใหม่ไม่มีความรู้เรื่องตรงนี้ เพราะนั้นเราเลยดึงต่างๆเหล่านี้เข้ามาสู่วิถีการศึกษาของเชียงใหม่ ปรัชญาของการจัดการศึกษา ที่ชัดที่สุดก็คือเด็กต้องเรียนรู้สิ่งที่ใกล้ตัว และเรียนรู้ในสิ่งที่สัมผัสและจับต้องได้ เพราะนั้นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเด็กคืออะไร ก็คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ สิ่งที่ดีงามที่มีคุณค่าในหมู่บ้านในชุมชน
ก็อยากจะให้ช่วยกันอนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น อยากให้เด็กผู้ใหญ่บ้านวัดและโรงเรียน อยู่คู่กันไปนะคะ แล้วก็มีสายสัมพันธ์ที่ดี เด็กๆก็จะได้รู้สึกอบอุ่นปลอดภัยในสังคมของเขา
ครูภูมิปัญญาส่วนใหญ่เป็นพี่น้องชาวบ้าน ที่เขามีภูมิรู้ภูมิธรรมเดิมเราลืมเขาไป วันนี้ถ้าเขาดึงเขาให้เป็นครูเป็นครูอีกคนหนึ่งนะเขาจะได้รับเกียรติได้รับเกียรติจากสถานศึกษาได้รับเกียรติจากครู เขาก็มีความภาคภูมิใจว่าเอ๊ะเขาก็อยู่ไม่กี่ปีละก็จะตายละ ถ้าเขาได้ถ่ายทอดอันนี้ให้เด็กเนี่ยเขาจะภาคภูมิใจ เมื่อความภาคภูมิใจมาสู่คนคนหนึ่งเนี่ยจะทำให้เขามีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือบุตรหลานเขาในหมู่บ้านอย่างเต็มศักยภาพ
ก่อนอื่นเด็กจะต้องรู้จักตัวตนนะคะ ท้องถิ่น ความเป็นอยู่ แล้วก็สิ่งรอบตัว ที่จะได้นำมาใช้เป็นวิถีชีวิตประจำวัน แล้วก็เด็กๆจะได้ช่วยกันอนุรักษ์เผยแพร่สืบทอด แล้วก็ รักษาให้คงอยู่และยั่งยืน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เด็กมีภูมิคุ้มกัน ถึงแม้ว่าเด็กจะต้องเรียนไปจนจบมหาวิทยาลัย แต่ ชีวิตประจำวันของเขา เขาจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับท้องถิ่น เขาต้องรักท้องถิ่น
ถ้าเด็กได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เด็กจะรู้รากเหง้าของตนเอง เมื่อรู้รากเหง้าของตนเองเนี่ย จะเป็นภูมิคุ้มกันเด็กอย่างดี เพราะนั้นเด็กเข้าสู่ยุค สี่จุดศูนย์ หรือ ห้าจุดศูนย์ อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ ไม่มีรากเหง้า ไม่มีภูมิคุ้มกัน เมื่อไม่มีภูมิคุ้มกันน่ะถ้าเด็กได้ดีก็ดีไปนะฮะ แต่ถ้าเด็กที่พลาดเนี่ยพลาดนี่เขาจะแย่เลยนะครับ เพราะสิ่งยั่วเย้าอะไรต่างๆเยอะมาก สถานบันเทิงอาบอบนวดอะไรต่างๆเยอะมาก สื่ออะไรต่างๆเยอะมากเพราะนั้นถ้าเด็กได้เรียนรู้ภูมิปัญญาวิถีชีวิตได้เรียนรู้รากเหง้าของตัวเอง จะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเด็กเหล่านี้ เพื่อจะอยู่รอดปลอดภัยในวันข้างหน้าด้วย